ยินดีต้อนรับทุกท่านอยู่กับผมเจาะลึกฟุตบอล ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสาร แอดไลน์มาที่ ซี วี แปดศูนย์แปด อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา มาร์ติเนซดับฝันปีศาจ งูใหญ่รอวัดสองทีมเต็งแชมป์ ห้าข้อ อินเตอร์เพิ่มแค้นมิลานทะลุชิงถ้วยแชมเปี้ยนลีก ข้อที่หนึ่ง งูใหญ่มั่นใจทีมชุดเดิม อินเตอร์มิลานจัดทัพชุดเดิมต้อนรับการมาเยือนของ เอซี มิลาน หลังจากเกมแรกโชว์ฟอร์มเด็ดกำชัยเหนือทีมร่วมเมืองได้อย่างสวยหรู สองประตูต่อศูนย์ ซิโมเน่ อินซากิยังวางใจใช้บริการสองหัวหอก เลาตาโร มาร์ติเนซกับเอเดนเชโก จึงทำให้โรเมโล ลูกากูต้องนั่งข้างสนามต่อ แม้เกมลีกแรกเมื่อวันเสาร์นัดพิชิตซาซูโอโล สองประตูต่อศูนย์ กองหน้าทีมเชลซีจะซัดได้ถึงสองตุงก็ตาม ข้อที่สอง ปีศาจแดงดำได้เลเอาคืนสนาม สเตฟานโน ปิโอลี กุนซือทีม เอซี มิลาน สามารถส่งลาฟาเอล เลอา ดาวยิงคนสำคัญลงสนามได้ตามคาดหวังแล้ว พลาดเกมแรกเมื่อวันพุธก่อนเนื่องจากมีปัญหาเจ็บต้นขา รวมแล้วอาคันตุกะปรับทัพสามตำแหน่ง โดยนอกจากศูนย์หน้าทีมชาติโปรตุเกสแล้ว มาริเชียวกับจูเนียร์เมสซิอัส ก็ได้ออกสตาร์ทแทน อเล็กซิส เซเลเมเกิร์ต และซิมงเคีย ซึ่งหล่นไปเป็นม้านั่งสำรอง ขณะที่อิสมาเอล เบนาเซ หลุดไปจากโผเนื่องจากบาดเจ็บจากเกมแรก ข้อที่สาม ครึ่งทางมิลานส่อไร้ความหวัง เริ่มเกมขึ้นมามิลานบุกเข้าหาอลีร่วมเมืองได้ดี และสร้างปัญหาให้แผงหลังอินเตอร์ได้พอสมควร แถมมีจังหวะเหน่งๆด้วยจากบาฮิมดีอาร์ต แต่อังเดโอนาน่าเซฟได้อย่างไม่น่าเชื่อ ข้อที่สี่ ปีศาจแดงดำหมดสภาพ กลับมาบู๊กันต่อในครึ่งหลัง เกมของมิลานยังไม่ดีขึ้น และไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน จนในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ มาร์ติเนซ ซึ่งคำเป้าเกมแรกได้ก็ดับความหวังของทีมร่วมเมืองลงสนิท กับการซัดประตูโทนพา งูพางูใหญ่เลื้อยเข้าไปเล่นนัดชิงชนะเลิศอย่างสะดวกโยธิน ข้อที่ห้า อินเตอร์มิลานครองเมืองอย่างชัดเจน รวมเกมล่าสุดอินเตอร์ทำศึกกับมิลานในทุกรายการรวมเป็น สองร้อยสามสิบเจ็ด นัดแล้ว เฉพาะศึกเซเรียอาทั้งสองทีมตะบันแข่งกันมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นัด นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด หลังจากงูใหญ่แยกตัวออกจากปีศาจแดงดำไปตั้งทีมขึ้นมาใหม่ อย่างไรก็ดี เมื่อนับรวมรายการอื่นทั้งหมดในประเทศ และฟุตบอลสโมสรยุโรป อินเตอร์เพิ่มสถิติเหนือกว่าได้มากขึ้น โดยถึงตอนนี้พวกเขากำชัยเหนือคู่ปรับร่วมเมืองได้ แปดสิบเก้า นัดแล้ว และแพ้ หกสิบเก้า นัด ขณะที่อีก เจ็ดสิบเก้า นัดจบลงด้วยการเสมอกัน สำหรับข่าวสารฟุตบอลในวันนี้ก็จบกันไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ให้เพจเจาะลึกฟุตบอลด้วยนะครับ